เอากาสวัสดีนะครับผมเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องอาจารย์น้องๆบสุขสุขคนนะครับเพื่อนๆน้องสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆเฮากับสีมาพอกับเพื่อนๆนะครับเนาะสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเฮาสีมาเบิ่งเลขตัวนี้นะครับผมก็คือเด่นล่างสี่ตัวไม่มีสี่ตัวนี้ไม่ถูกนะครับเพื่อนๆเนาะ เดินข้ามปีมาแล้วนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมก็คือมาทั้งหมดแล้วยี่สิบห้างวดนะครับในงวดล่าสุดนี้นะครับเนาะนะครับผมแล้วบานที่นี่นะครับผมในเลขสูตรนี้นะครับมันเป็นเลขเด่นสี่ตัวนะครับเนาะนะครับผมถ้าเฮาจับเทียบชนนะครับผมของเลขเด่นของเฮานั่นนะครับผมเนาะนะครับผมก็นะครับเป็นแนวทางได้อยู่นะครับเนาะนะครับผมอาศัยหลายตัวแน่สี่ตัวนะครับเนาะนะครับในสูตรนี้นะครับผมในการประมวลผลใช้หลักร้อยสี่ครั้งนะครับแล้วก็หลักหน่วยบนหนึ่งครั้งนะครับผมบวกกันเลยนะครับผมได้ผลลัพธ์แล้วก็บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสองได้เลขสี่ตัวนะครับเนาะแล้ววันนี้นะครับผมสี่ สี่ สิบหกนะครับได้หกนะครับหกบวกเก้านะครับหกบวกเก้า นะครับผม สี่ หก สี่ ยี่สิบสี่นะครับ สี่ หก ยี่สิบสี่นะหก สี่ ยี่สิบสี่นะครับยี่สิบสี่ สี่บวกเก้านะครับได้สามนะครับสามบวกหนึ่งเป็นสี่บวกหนึ่งเป็นห้าบวกสองเป็นเจ็ดนะครับบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสองเนาะได้สาม สี่ ห้า เจ็ดนะครับแล้วก็เลขออกหนึ่งหาเลขหาไปที่นะครับผมหลักหน่วยล่างนะครับเนาะนะครับงวดต่อมาได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่เลขศูนย์ไปหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยล่างนะครับแล้วก็งวดต่อมาได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่เลขสี่ไปหลักหน่วยล่างงวดต่อมาได้เจ็ด แปด เก้า หนึ่งนะครับเลขแปดนะครับไปหลักหน่วยล่างแล้วก็งวดต่อมาได้เจ็ด แปด เก้า หนึ่งเลขหนึ่งตัวนี้ไปหลักสิบล่างออกหนึ่ง สี่แล้วก็งวดต่อมานะครับได้สาม สี่ ห้า เจ็ดนะครับเลขห้าตัวนี้ไปที่หลักสิบออกห้า แปดนะครับเนาะแล้วก็งวดต่อมานะครับเนาะได้ไปที่หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่เลขสี่ตัวนี้ไปที่หลักสิบออกสี่ เจ็ดนะครับแล้วก็งวดต่อมานะครับได้เก้า ศูนย์ หนึ่ง สามนะครับ นะครับผมเลขเก้าตัวนี้ไปที่หลักสิบออกเก้า สองนะครับแล้วก็งวดต่อมาได้เจ็ด แปด เก้า หนึ่งนะครับเนาะแล้วก็เลขแปดตัวนี้ไปที่หลักสิบออกแปด ศูนย์นะครับเนาะนะครับผมแล้วก็งวดต่อมาได้สาม สี่ ห้า เจ็ดนะครับเลขห้าตัวนี้ครับนะครับมันก็ออกหาหามันออกเบิ่นนะครับเนาะมาสองตัวนะครับเนาะมาสอง สองหลักนะครับเนาะแล้วก็งวดต่อมาเนี่ยครับได้หก เจ็ด แปด ศูนย์เนี่ยครับ หก เจ็ด แปด ศูนย์เลขเจ็ดตัวนี้นะครับไปที่หลักสิบออกเจ็ด สามนะครับเนาะ นะครับผมแล้วก็งวดต่อมานะครับเพื่อนเนาะงวดต่อมานี่นะครับงวดล่าสุดนี่นะครับเพื่อนๆเนาะนี่นะครับได้ห้า หก เจ็ด เก้านะครับห้า หก เจ็ด เก้าแล้วก็เลขมันออกเบิ้ลนะครับเก้าเก้าเลขเก้าตัวนี้ก็มาทั้งสองหลักนะครับเลขเก้ามาตัวเดียวนะครับเพราะว่าเลขมันเบิ้ลนะครับเนาะนะครับผมเลขบานที่นี่นะครับผมในเลขในงวดนี้นะครับเนาะในงวดนี้นะครับที่เราประมวลผลนะครับประมวลผลมาแล้วได้ไปที่ตัวนี้นะครับเนาะ นะครับผมการประมวลผลของเราใส่หลักร้อยสี่ครั้งหลักหน่วยบนหนึ่งครั้งนะครับบวกกันเลยนะครับกสิหลักร้อยสี่ครั้งกสิเลขเก้านะครับเก้า สี่ครั้งเก้า สี่ สามสิบหกได้หกนะครับหกบวกเจ็ดนะครับหกบวกเจ็ดก็เป็นสามนะครับได้สาม สาม สี่ ห้า เจ็ดนะครับ ได้สาม สี่ ห้า เจ็ดนะครับเพื่อน ในเลขเด่นตัวนี้นะครับเนาะไม่มีสี่ตัวนี้ไม่ถูกนะครับเพื่อนๆเนาะไม่ถูก แล้ววานที่นี่นะครับผมเลขของเฮาในตัวนี้นะครับเนาะ เฮาจับไปที่หลักสิบหลักหน่วยนะครับหลักสิบหลักหน่วยนั้นนะครับเพื่อนๆเนาะหลักสิบหลักหน่วย นะครับผม มันก็สี่สามสี่ห้าเจ็ดนะครับ สามสี่ห้าเจ็ดนะครับมันก็จะมีเลขสี่กับเลขห้านะครับอยู่ในหลักสิบ นะครับอยู่ในหลักหน่วยนี่นะครับสาม นะครับสามสี่ห้าเจ็ดนะสี่โตนะครับสามสี่ห้าเจ็ด สี่กับห้ากับเจ็ดนะครับสี่ห้าเจ็ดนี่สามตัวนี้อยู่หลักสิบนะครับเนาะ สามตัวนี้อยู่หลักสิบแล้วก็ สามสี่ห้าเจ็ดนะครับ อยู่ในหลักหน่วยนี่มีเลขสองตัวคือห้ากับเจ็ดนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมเลขตัวนี้สามสี่ห้าเจ็ดนี่นะครับสามสี่ห้าเจ็ดเลขหลักสิบของเฮานั้นมันเป็นเลขคี่นะครับ หลักหน่วยมันเป็นเลขคู่นะครับถ้าเป็นเลขคู่นะครับ สามสี่ห้าเจ็ดมันมีเลขคู่อยู่ตัวเดียวนะครับ เลขคู่อยู่ตัวเดียวก็คือเลขสี่นะครับ นะครับในในหลักหน่วยนั่นนะครับเนาะในหลักหน่วยนั้นมันเป็นเลขคี่เอ้ยในหลักสิบเป็นเลขคี่หลักหน่วยเป็นเลขคู่นะครับเนาะ นะครับผมแล้วเลขคู่ตัวนี้นะครับในหลักสิบมันนะครับผมหลักสิบเป็นเลขคี่เนาะถ้าเทียบใช้กับเลขคี่แล้วนะครับเนาะมันก็จะนะครับเพื่อนๆมันไม่มีนะครับผมเลขสี่นะครับผมคือมันเป็นเลขสี่มันเป็นเลขคู่นะครับเนาะมันเป็นเลขคู่แล้วบานนี้มันชนห้ากับเจ็ดสองตัวนี้ห้ากับเจ็ดสองตัวนี้นะครับ ชนห้ากับเจ็ดสองตัวนะครับ เลขคี่นะครับในหลักสิบเป็นเลขคี่ก็ชนห้ากับเจ็ดนะครับห้ากับเจ็ดสามไม่มีสี่ก็เป็นเลขคู่นะครับเนาะนี่นะครับมันจะชนห้ากับเจ็ดนะครับเพื่อน ในสูตรนี้เนาะมันจะชนห้ากับเจ็ด นะครับผม สามสี่ห้าเจ็ดชนชนห้ากับเจ็ดแล้วบานที่นี่ในหลักหน่วยนั่นมันเป็นเลขคู่นะครับ หลักหน่วยเป็นเลขคู่นะครับ เลขคู่นะครับมันมีตัวเดียวนะครับเลขคู่มีตัวเดียวก็คือเลขสี่นะครับ นะครับในมีเลขสี่คือเลขคู่นะถ้าเอามาเทียบใส่กับหลักหน่วยนะครับเนาะ มันก็จะไม่ชนหลักหน่วยนะครับมันจะชนห้ากับเจ็ดในหลักในหลักหน่วยแต่ว่าหลักหน่วยมันเป็นเลขคู่นะครับมันเป็นเลขคู่เพราะฉะนั้นเลขคี่มันไปชนในหลักสิบ นะครับเลขคู่ไม่ชนนะครับเลขคู่ไม่ชนในหลักหน่วยเพราะว่าเลขหลักหน่วยเป็นเลขคู่นะครับเนาะ นะครับผมเลขสี่บ่มีนะครับเลขสี่ไม่มีอยู่ในหลักหน่วย มีแต่ห้ากับเจ็ดเนี่ยห้ากับเจ็ดเนี่ยครับเนาะ เพราะฉะนั้นเลขนะครับผมในสูตรนี้ในทุกงวดนะมันก็มาตัวเดียวนะครับมันจะมาตัวเดียวอย่างนี้เจ็ดตัวนี้มาตัวเดียวนะครับเนาะนะครับผมแล้ววันที่นี้ถ้าเขาเทียบด้วยคู่คี่นะครับ ถ้าเขาเทียบด้วยคู่คี่มันก็สีชนเฉพาะหลักสิบนะครับคือห้ากับเจ็ดนะครับ แล้วเลขห้าตัวนี้มันไปชน หลักสิบล่างสามตัวคือเลขห้าตัวนี้นะครับ นะครับผมเลขห้าตัวนี้แล้วเลขห้าตัวนี้นะครับเนาะเลขห้าตัวนี้นะครับมันเป็นเลขคี่มันต้องอยู่หลักสิบมันก็มาชนตัวนี้นะครับ มาชนเลขห้าตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเลขห้าตัวนี้ชนเลขเด่นนะครับแล้วก็ชนหลักสิบนะครับ ชนหลักสิบ ล่างสามตัวนะครับเนาะ มันก็จะเด่นไปที่เลขห้านะครับเด่นไปที่เลขห้าถ้าเลขห้ามันก็จะมีห้าหก นะครับห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้า ตัวที่เขาแต้มมีสองตัวครับคือห้าหกกับห้าเก้านะครับเนาะนะครับผมเพราะว่าเลขจุดนี้มันห้าแปดเนี่ยมันเป็นสามแต้ม นะครับห้าแปดเป็นสามแต้มมันไม่มีสามแต้มนะครับถ้าสูตรที่เฮาจับเป็นสูตรหลักนะครับก็คือสูตรนี้นะครับเนาะคือสูตรนี้นะครับเป็นสูตรหลักคือสูตรนี้ นะครับคือสูตรนี้นะครับสูตรหกตัวตัวนี้นะครับมันเดินดีเดินดียังไม่หลุดนะครับเนาะ นะครับคือสูตรนี้นะครับสูตรหกตัวนี้ ตัวนี้นะครับเนาะในแต้มรวมนะครับแต้มรวมสองตัวล่าง กระสิบจับไปที่ตัวนี้นะครับถ้าจับเบิร์ทุกตัวนะครับจับชุดนะครับจับจับสูตรนะครับเนาะถ้าเอาสูตรเดียวก็เอาสูตรนี้นะครับเพราะว่าสูตรนี้เดินดีเดินยาวตัวนี้ยังไม่หลุดนะครับสูตรนี้บ่ทันหลุดเนาะในหลักแต้มร่วมนะครับในแต้มร่วม นะครับผมมันบ่มีสามแต้มนะครับห้าแปดไม่มีสามแต้มห้าห้าไม่มีศูนย์แต้ม ห้าหกเข้าหนึ่งแต้มนะครับแล้วก็มาชนสูตรสองนี่ก็คือตัวนี้ครับหนึ่งแต้ม ห้าเจ็ดสองแต้มนะครับกับบ่มีในสูตรนี้นะครับเอาสูตรนี้เป็นสูตรหลักเนาะ นะครับห้าแปดสามแต้มก็บ่มีนะครับห้าเก้าเนี่ยเข้าสี่แต้มเข้าสี่แต้มตัวนี้แล้วก็มาชนตัวนี้ด้วยนะครับแล้วก็เป็นสี่แต้มตัวนี้ห้าเก้านะครับเนาะนะครับผม แล้ววันที่นี่นะครับเนาะ เลขตัวนี้นะครับเนาะเลขในหลักหน่วยตัวนี้นะครับ มันเป็นเลขคู่นะครับเลขคู่มันจะมีอยู่สองตัวนะครับคือตัวนี้ ห้าหกกับห้าแปด นะครับเนาะ ห้าหกกับห้าแปด แต่ว่าตัวที่มันเป็นเลขคู่ก็คือห้าหก นะครับห้าหกกับห้าแปดแต่ว่าตัวที่เด่นก็คือห้าหก เด่นที่สุดก็คือห้าหกนะครับเพราะว่า ห้าหกนี่มันเป็นเลขคี่กับเลขคู่นะครับตามสเต็ปนะครับอันนี้เป็นเลขคี่อันนี้เป็นเลขคู่เนาะ นะครับผมหลักสิบหลักหน่วยก็มีคู่เดียวนะครับเด่นห้าในหลักสิบก็สิเป็นห้าหกที่เป็นเลขคู่ที่เข้าแต้มนะครับแต้มหนึ่งเข้าแต้มหนึ่งตัวนี้นะครับแล้วก็ชนสองสูตรก็แต้มหนึ่งตัวนี้นะครับเนาะ คันที่เป็นห้าเก้านี่นะครับถ้าเป็นห้าเก้ามันก็เป็นเลขคี่คี่มันก็ไม่เด่นนะครับ ถ้าเป็นห้าแปดเนี่ยมันก็บ่เข้าแต้มนะครับ มันก็มีตัวเดียวนะครับคือห้าหก นะครับห้าหกตัวเดียวที่เป็นเลข คู่คี่นะครับ ที่เป็นเลขคี่กับเลขคี่นะครับเนาะที่เป็นเลขคี่เอ้ยที่เป็นเลขคี่กับเลขคู่คือตัวนี้นะครับเนาะห้าหก นะครับตามสเต็ปก็คือหลักสิบเป็นเลขคี่หลักหน่วยเป็นเลขคู่เนาะนะครับก็จะมีคู่เดียวเด่นห้าก็ห้าหก นะครับที่เข้าแต้มนะครับเนาะนอกจากนั้นก็บ่เข้าแต้ม ตัวที่เข้าแต้มก็เป็นเลขคี่คี่นะครับมันเป็นเลขบ่เป็นคู่เปลี่ยนคู่คี่เนาะนะครับผมมันเป็นตัวเดียวกันนะครับเนาะนะครับผมนี่นะครับผมในเลขสูตรนี้นะครับเป็นสูตรมาตรฐานของเรานี่นะครับเนาะสูตรมาตรฐานนี่นะครับมันก็หลุดยากนะครับเนาะหลุดยากเพราะมันเป็นเลขหาโตนะครับเนาะ นะมันก็เดินมาดีอยู่นะครับแต่ว่าวันที่ผ่านมาเป็นเลขเบิ้ลนะครับมันก็เลยไม่เข้านะครับเนาะไม่เข้า สรุปแล้วเราว่าเลขสิบหลุดก็ว่าอะไรงวดที่ผ่านมานะครับเนาะแต่ว่างวดนี้คาดว่ามันจะเข้าไม่อีกถ้าหลุดแล้วมันจะเข้านะครับเนาะนะครับผมในเลขสูตรนี้เอานะครับผม เลขในสูตรนี้เนาะนะครับผมเฮากะซีนะครับผมนี่ครับประมวลผลให้เพื่อนๆนะครับเลขเด่นล่างสี่ตัวไม่มีสี่ตัวนี้ไม่ถูกนะครับ เดินดีเดินยาวต่อเนื่องงวดนี้เป็นงวดที่ยี่สิบหกนะครับ งวดนี้เป็นงวดที่ยี่สิบหกนะครับยี่สิบห้างวดผ่านมานะครับเนาะ นะครับผมบ่แม่นเดินมาหน่อยๆเด้เดินมายี่สิบหก ยี่สิบห้างวดผ่านมาแล้วนะครับเนาะงวดนี้งวดที่ยี่สิบหกนะครับเพื่อนๆเนาะ นะครับผมเอานะครับผมสำหรับเลขตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยมา จับเด่นนะครับจับเด่นไปจับเด่นในหลักหน่วยนะครับเนาะหลักหน่วยของเรานี่เขาเทียบชนนะครับผมเดี๋ยวหลักหน่วยของเรานะครับผมเขาที่เอาหลักหน่วยมาเทียบชนเพราะว่าเขาเทียบแต่หลักสิบนะครับเนาะตัวนี้เป็นเลขเด่นนะครับในคลิปที่ผ่านมาก็คือหลักสิบ ล่างสามตัวนะครับเนาะหลักสิบล่างสามตัว นะครับผมหลักสิบล่างสามตัวนี้มันก็ได้ สาม สี่ ห้านะครับเนาะ ได้สาม สี่ ห้าในหลักสิบล่างสามตัวได้สาม สี่ ห้าถ้าเป็นสาม สี่ ห้ามันก็ชนตัวนี้นะครับ ชนตัวนี้เลย สาม สี่ ห้าชนหลักสิบนะครับ ชนหลักสิบล่างสามตัวนะครับเนาะสาม สี่ ห้าตัวนี้ นะครับเพราะฉะนั้นก็จะชนเลขห้านะครับชนเลขห้าในสูตรหลักนะครับเนาะในหลักสิบนะครับ ชนเลขห้าในสูตรหลักนะครับเนาะในเลขตัวนี้ถ้าเขาเทียบชนนะครับถ้าเราเทียบกันแล้วมันก็จะชนเลขห้าตัวนี้ ในสูตรหลักนะครับเนาะ นะครับผมสำหรับเลขตัวนี้ก็คิดว่านะครับผมเลขในสูตรนี้น่าจะเดินเข้ามาอีกนะครับหลักหน่วยเป็นเลขคู่นะครับสองตัวคือหกกับแปดนะครับเนาะพวกนี้ก็ที่เป็นตัวร่องไปนะครับเนาะนะครับผม แต่ถ้าเขาจับเอาสูตรเดียวนะครับในเลขสูตรอันอันแต้มร่วมนี่นะครับ ถ้าเราจับเอาตัวเดียวนี่เอาสูตรเดียวนี่มันก็จะโอเคนะครับเนาะโอเคไม่มีหลุดนะครับเนาะ นะครับผมสำหรับในแต้มรวม สองตัวล่างนะครับเนาะแต้มรวมสองตัวล่าง นะครับสูตรที่หกนะครับคือสูตรพิเศษของเรานะครับสูตรที่หก นี่นะครับเนาะ นี่นะครับสูตรที่หก สูตรพิเศษนี่นะครับแต่แต้มมันก็บรุษดอกนะครับผมสองสูตรก็ไม่หลุดแต่ว่าเลขมันบ่เข่านะครับเขาก็จับไปที่แต้มแปดนี่แหละนะครับในงวดที่ผ่านมาก็จับไปที่แต้มแปดเข้าให้เจ็ดหนึ่งนะครับแปดแต้มแต่เลขออกเก้าเก้ากับแปดแต้มคือกันนะครับเนาะ สำหรับงวดนี้ได้สี่หกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งนะครับสี่หกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งนะครับเนาะนี่นะครับ สี่หกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งคือตัวนี้นะครับถ้าเอามาจับใส่ตัวนี้แล้วมันจะได้สิบสี่คู่นะครับจะได้สิบสี่คู่นะครับเนาะ นะครับเอาหลักหลักสิบมาดีนะครับงวดนี้หลักสิบมาดี นะครับหลักสิบนี่ชน ชนอยู่ในนี่นะครับเนาะแต่ว่าที่มันชนจริงๆก็คือตัวนี้นะครับห้านะครับ เลขห้า เข้าจับไปที่เลขขี้นะครับคือเลขห้านะครับเลขเจ็ดนี้ไม่ชนนะครับ เลขเจ็ดไม่ชน นะครับไม่ชนในหลักสิบนะครับ หลักสิบมันชนสามสี่ห้านะครับมันชนสี่กับห้าสามไม่มีสี่เป็นเลขคู่เหลือห้าตัวเดียว นะครับเหลือห้าตัวเดียว นะครับสำหรับเลขเจ็ดก็ไม่ชนนะครับเนาะแต่ว่าเลขเจ็ดตัวนี้นะครับมันก็มีอยู่ในสูตรตัวนี้นะครับเนาะมันมีอยู่ในสูตรตัวนี้ แต่ว่านะครับผมในสูตรตัวนี้เลขห้าชนเยอะกว่าเขาเพื่อนนะครับ เลขห้าชนหลักสิบแล้วนะครับเนาะ ชนหลักสิบเลขห้าแล้วก็เป็นเลขคี่นะครับเนาะ หลักหน่วยเป็นเลขคู่นะครับเลขสี่ไม่มีในหลักหน่วยนะครับเนาะนี่นะครับไม่มีเลขสี่ในหลักหน่วยเพราะฉะนั้นเลขก็จะไปที่หลักสิบในเลขห้านะครับเนาะเด่นไปที่เลขห้านะครับเลขห้าในหลักสิบนะครับเพื่อนๆเนาะก็จะเป็น ห้าหกกับห้าแปดสองคู่เท่านั้นนะครับเนาะห้าหกกับห้าแปดสองคู่นะครับนี่นะครับห้าหกกับห้าแปด นะครับเพื่อนๆเนาะ เอานะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็แอดก็จะเอาไว้เพียงส่ำนี้นะครับเนาะเอาแอดกับเพิ่งไปธุระเพิ่งเสียมานะครับมาลงคลิปให้เพื่อนๆคำๆนะครับเนาะ นะครับผม สำหรับนะครับเพื่อนๆนะครับผมที่ โอน เงินเข้ามานะครับเนาะเอาเอสกับสีทยอยเขียนรายชื่อนะครับเรียงลำดับไปเรื่อยๆนะครับเนาะนะครับผมมื้อเช้าในเฮากะลงรายชื่อให้เพื่อนๆไปแล้วนะครับเนาะในช่วงของมื้อนี้นะครับผมในในผู้ที่เพิ่นบริจาคมาในมื้อนี้นะครับเนาะ นะครับแอดกะสิไปรวบรวมแล้วก็สิลงให้เพื่อนๆใน คลิปของมือคลิปต่อไปของมื้ออื่นเนาะครับเนาะคลิปต่อไปของวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับผู้ที่เพิ่นโอนเข้ามาในมื้อนี้นะครับเนาะนะครับผมโอนเข้ามาในวันนี้นะครับผมก็เฮาก็สิเรียงลำดับแล้วก็สิแจ้งให้เพื่อนๆทราบในคลิปของมื้ออื่นนะครับเนาะในคลิปต่อไปนะครับเนาะสำหรับรายชื่อของผู้ที่เพิ่น โอนเงินเข้ามาทำบุญนะครับร่วมกันทำบุญนะครับเนาะนะครับผม สำหรับการเดินทางนะครับผมสำหรับการเดินทางของแอดเนาะนะครับแอดจะเดินทางไปประมาณวันที่เจ็ดที่แปดที่เก้านะครับยังไม่ลงมตินะครับเนาะว่าสิเป็นมื้อใดแท้ๆกับภายในประมาณเจ็ด แปด เก้า สามมื้อนี้นะครับเนาะสามวันนี้ละนะครับเนาะเดี๋ยวเราได้มื้อใดเราจังสิ แจ้งเพื่อนๆนะครับเนาะ นะครับผมในช่วงระยะสามมื้อนี่แหละแต่ว่าบ่ทันได้ลงมติว่าสิเป็นมื้อใดนะครับเนาะนะครับผมเอานะครับผมสำหรับผู้ที่เพิ่นนะครับผมนี่นะครับเนาะสำหรับข้อมูลเกี่ยวกับบัญชีธนาคารแล้วก็เบอร์โทรนะครับเนาะ อันนี้บัญชีธนาคารนะครับเนาะ ธนาคารนะครับผมก็คือหมายเลขบัญชีคือหกสองเก้า สองเก้าเจ็ด หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับเนาะ หกสองเก้า สองเก้าเจ็ด หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ ธนาคารทหารไทยธนชาติ หรือ ที ที บี นะครับ ชื่อบัญชีเด่นชัยบุญสารนะครับเบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง หกนะครับเนาะ นะครับผมเอานะครับผมตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผม นะครับถ้าผู้ใดสงสัยยังกะ โทรเข้ามาได้นะครับเนาะในเบอร์นี้ครับศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง หกนะครับ สำหรับเบอร์โทรศัพท์นะครับเนาะอันนี้เป็น หมายเลขบัญชีนะครับธนาคาร ทหารไทยธนชาติหรือ ที ที บี นะครับเนาะนี่ก็ชื่อบัญชีนะครับเพราะนะครับผมตามนี้เลยนะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆเนาะแอดกระเซียวไว้เพียงซ้ำนี้นะครับเนาะ เลขห้าตัวนี้ชนแล้วนะครับชนแล้วเลขห้าตัวนี้เนาะนะครับผมเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆเนาะแอดกระเซียวเอาไว้เพียงซ้ำนี้นะครับผมกระเซียวลาเพื่อนๆไปเลยนะครับเนาะนะครับผมกายเพื่อนๆทุกคนนะครับผมในงวดนี้ก็โชคดีคือเก่านะครับเนาะเดี๋ยวนะครับผมเลขที่เฮาได้มาเดี๋ยวเฮากระสิให้เพื่อนๆ ไป ลงคลิปให้เพื่อนๆอีกคือเก่านะครับผมลงทาง YouTube นี่แหละนะครับเนาะในงวดที่ผ่านมาคือตัวนี้นะครับคือตัวนี้นะครับเนาะ ในงวดที่ผ่านมาเลขมีที่มาตัวเดียวโคโลเลยนะครับเนาะแล้วก็จับหกประตูเป็นแบบนี้นะครับผมจะมีห้าสามห้อยมาตัวหนึ่งนะครับเนาะจับหกประตูนะครับก็จะแปดกับตัวห้อยมานี่คือห้าสามสามห้าตัวนี้ บนล่างนะครับเนาะเลขออกไปที่เก้าศูนย์เจ็ดไปที่ศูนย์เจ็ดตัวนี้ถูกตัวตดนะครับเนาะถูกตัวตด นะครับตัวตดแล้วก็ตัวตรงคือสองตัวบนนะครับเนาะนะครับผมให้ซื้อบนล่างนะครับให้จัดบนล่างนะครับเนาะนะครับสำหรับเลขที่มีที่มาตัวนี้นะครับเพื่อนๆเนาะที่นี่ที่เดียวนะครับผมที่อื่นไม่ใช่นะครับเนาะที่อื่นไม่ใช่ นะครับเพื่อนๆถ้าเลขของเราไม่ลงนะครับจะไม่มีใครรู้เลยนะครับเนาะว่าเลขมีที่มานี่ได้โตใดนะครับเนาะเพราะว่ามีเฮาคนเดียวเท่านั้นที่รู้แหล่งที่มานะครับเนาะนะครับผมเดี๋ยวจะจะเดินทางในวันที่เจ็ด แปด เก้ายังไม่ ลงมาตีว่าสิเป็นมือใดนะครับเนาะเดี๋ยวเราแจ้งเพื่อนทราบอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อนๆเนาะเอานะครับผมสำหรับข้อมูลคือตัวนี้นะครับเนาะนี่คือหมายเลขบัญชีธนาคารนะครับเนาะนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่โอนเข้ามาในเมื่อนี้นะครับเมื่อเอิญแอดจะกลางคอยสีรายงานให้เพื่อนๆได้ทราบนะครับเนาะนะครับผมเอาสำหรับคลิปนี้เจอไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะด้านเพื่อนไปเลยนะครับฝากเลขตัวนี้ครับไม่มีสี่ตัวนี้ไม่ถูกเดินมาทั้งหมดยี่สิบหกงวดยี่สิบห้าผ่านนะครับเนาะยี่สิบห้างวดผ่านนะครับ นี่นะครับไม่มีสี่ตัวนี้ไม่ถูกนะครับนี่นะครับเนาะ นะครับผม แล้วงวดนี้นะครับผมเพื่อนเด่นไปที่เลขห้าพะนะ นี่นะครับเด่นไปที่เลขห้าเลยงวดนี้ห้าแปดกับห้าหกสองคู่ นะครับผมห้าหกกับห้าแปดสองคู่เท่านั้นนะครับเนาะ ไม่มีสี่ตัวนี้ไม่ถูกนะครับเนาะยี่สิบหกงวดนี้นะครับเนาะนะครับผมฝากเพื่อนๆไว้เอานะครับผมสำหรับคลิปนี้เสียไว้เพียงเท่านี้ลาเพื่อนไปเลยนะครับเพื่อนเนาะเอาอยู่ดีมีแห้งแจ่มแดงอองตองคือเกาเปิดสุขุสุขคนนะครับเพื่อนๆเจียวไว้เพียงเท่านี้ลาเพื่อนไปเลยนะครับเพื่อนเนาะสวัสดีครับ